ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมันกลับมาแล้วท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าช่วงเวลาในการทำคลิปแบบนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาในการทำคลิปที่ผมรู้สึกว่าคิดถึงช่วงยุคแรกๆของเกมเลยฮะมันกลับมาแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมสุ่มไปเจอเด็กเอ๋อคนไทยครับแล้วเป็นเด็กเอ๋อที่เล่นโปรด้วยนะฮะคือมันรู้จักผมนะฮะแล้วมันก็มาตีผมตายนะครับโดยการใช้โปรนะฮะแต่โปรที่ตีผมตายเนี่ยเป็นโปรหมัดไงเวลาตีตายไม่ได้ค่าหัวนะฮะแล้วมาถามเราว่าเราเป็นคนดังไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้ดีว่าผมมาเกลียดคนเล่นโปรมากนะครับเพราะว่ามันสื่อถึงความกากความกระจอกนะฮะผมก็เลยไฟกับมันเลยแล้วมาดูสภาพของโปรกากตัวนี้ครับไม่ใช่โปรกากธรรมดาเออด้วยอ่ะเออมาดูกันจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ เล่นโปรเลยไอ้สัตว์ มา มึงมาใหม่มา มา ทำได้แค่นี้เหรอโปอ่ะ ฮะ โถ กระจอกเกิน มา ไม่สนละใครอะที่นั้นตอนเนี้ย อ่าไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะอีกตัวนึงอ่ะมาเซ่ โถ และเดินแอคเลยเดินแอคเลย What? อ่อนอ่ะมีโปรแท้ๆแล้วมาคนดงคนดังครับไม่สนใจอ่ะอีกตัวมันหนีไปไหนแล้วนะอีกตัวอืม โถมาตีเราตอนเราไม่ทันตั้งตัวนะฮะแล้วทำทรงแบบเอ้าคนดังปะครับคนดังปะครับโถ กระจอกเกินเสียดายนะท่านผู้ชมครับตอนที่ผมโดนมันตีผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะผมแค่เข้ามาเดินเล่นไง โถ อะไรแก้เขินเหรอแก้เขินเหรอ นี่คือการตีแก้เขินเหรอ <laughs> เขินเหรอ <laughs> เขินเหรอ <laughs> เขินวิคนเขินฮะมีคนเขินผมท่านผู้ชมเอ้ยเขินนี่ไงนี่ไงอีกตัวนึงนี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ไปไอ้นี่ปะมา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 เจอกันที่เกาะกลางดีกว่า ต้องปัญญาอ่อนแค่ไหนเห็นผมแอคก็แอคตามผมเนี่ย <laughs> เออ วิผลพาว่ะผลพาว่ะน่ากลัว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  น่ากลัวจังเลย เอาว่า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  เอาว่า เอาว่าเอาว่า อืม โอ้โห อืม อืมอย่างชอบเลย เอา ไอ้ไอ้มาแจมกู และบินไปเรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยน่าจะโดนแบนหนึ่งวันไปแล้ว เฮียตลกว่ะท่านผู้ชมสภาพแม่งเล่นโปรแล้วทำทรงขิงเนี่ยผมยังชอบเลยนะ <laughs> เล่นโปรทำทรงขิงอ่ะแม่งแบบต้องต้องเอ่อได้ขนาดไหนวะแล้วตีผมไม่ได้ข้าวหัวเลยนะความหมายอ่ะโอ้ยอย่างฮาเลย ตอนนี้โปรมาถึงชั้นหกแล้วครับ และจะเปิดสคริปต์ในการข้ามชั้นหกหรือเปล่า เอาละพร้อมเปิดสคริปต์กูมั่นใจ นั่นไงเรียบร้อย อันแน่แล้วเนียนเนียนเนียน <laughs> ไอสัตว์เนียน มึงโดนกูแล้ว เอ็งทำได้พี่พร้อมเปย์ขอแค่เอ็งทำได้ พี่พร้อมเปย์ให้เลยผลถาวรน่ะแต่ผลถาวรนี่ชื่อมันจะไม่เหมือนกับผลอื่นนะมันจะชื่อว่าผลบล็อกถาวรนะฮะ เอาล่ะชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดทำไงครับชั้นเจ็ดทำไงอุ้ยลอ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 ยอุ้ยอุ้ยลอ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 ย <laughs> เนียนเลยสัตว์เนียนเลย อ้าวเล่นไม่ได้ ว้าวเอาเรียบร้อยฮะโดนหนามโถ โหอย่างเลยมึงบินสูงกว่านั้นมึงก็รอดละ โอเคท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะสั้นๆนะฮะผมไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปจริงจังนะครับพอดีผมเข้ามาว่าจะมาทำอ่าตามหาผลปีศาจเล่นๆนะครับแล้วก็มาเจอโปรมันมาเกรียนพอดีถ้ามึงดูคลิปอยู่นะมึงฆ่ากูได้อะก็ดีใจด้วยนะจ๊ะพ่อน้องสุดหล่อเขาก็เห็นกันหมดแล้วแหละว่ามึงอ่ะมันกากนะมันทำได้แค่โปรนะฮะเลยอย่างหนึ่งอ่ะใช้โปรหมัดต่อยไม่ได้ค่าหัวนะครับอย่างโง่นะทีหลังนะครับผม <laughs> กูอย่างชอบเลยแม่งเอาโปรมาฆ่ากูตายแล้วแม่งภูมิใจเนี่ยสรุปเสียค่าหัวให้กูฮะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามึงไม่มาผสมโรงตอนที่กูสู้กับพระอยู่นะมึงอะแพ้กูไปแล้ว เออรู้จักเจียมกะลาหัวตัวเองด้วยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมาเยอะๆไอเด็กแบบเนี้ยพิมพ์คำหยาบโดนแบนจบนะฮะโอเคแล้วเจอกัน